วันนี้จะเทศนาถึงเรื่อง ธาตุทั้งสี่ ธาตุสี่เป็นของ พื้นเดิม ของธาตุทั้งหลาย พื้นเดิมของโลกพื้นเดิมของคนทั้งปวงหมด โลกอันนี้จะตั้งอยู่ได้ ก็ประกอบด้วยธาตุสี่ ถ้ามันมีธาตุสี่แล้วก็โลกก็ชิบหายสลายไป มนุษย์ของคนเรา เกิดขึ้นมาก็เหมือนกัน ทุกคนต้องมีธาตุทั้งสี่ประจำตัวอยู่ ถ้าธาตุสี่แปรปรวนแล้ว มนุษย์ก็สลายดับสูญไป สิ่งทั้งปวงหมดในโลกนี้ ประกอบด้วยธาตุสี่ทั้งนั้น จึงมาเป็นพื้นฐานของโลกทั้งปวง เป็นพื้นฐานของมนุษย์สัตว์ทั้งปวง แต่ว่าพวกเราอยู่กับธาตุสี่ ไม่รู้จักเรื่องของธาตุสี่พิจารณาถึงเรื่องธาตุสี่ ถ้าพิจารณาถึงเรื่องธาตุสี่แล้ว หมดเรื่องไป หมดเรื่องพิจารณา นอกจากธาตุสี่แล้วมีการไม่มีการพิจารณาทั้งหมด เพียงนั้นจงฟังคำอธิบายต่อไป คำว่าธาตุสี่ในที่นี้ ท่านแจกแยกออกไป ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุดินก็คือ ธาตุดินมี20หรือ18ก็ถูกก็18ก็ได้มันซ้ำกัน มีเกศาเป็นต้น แยกออกไปจากธาตุสี่นะ ธาตุน้ำก็12มีน้ำดีน้ำเสลดเป็นต้น ธาตุลมธาตุไฟอยู่ในตัวของเรา เราไม่รู้จัก ว่าลม อยู่ในตัวของเรานะคืออะไร ที่เราอยู่ได้เดี๋ยวนี้เพราะลม ลมมาชูลมมันปั่นป่วน พัดไปพัดมาในตัวของเราจึงทำให้เบาคันถ้าไม่มีลมก็ มันก็หนักคือคนตายนั่นแหละ ธาตุไฟดับ ก็เย็นเชือกเย็นเชือกเลย และผลที่สุดก็เน่าเปื่อย มันมีธาตุสี่ ถ้าหากเราพิจารณาแต่พอนี้ พิจารณาแต่ธาตุอันเดียว เพ่งพิจารณาแต่ธาตุอันเดียว เรียกว่าเพ่งโดยฌาน เพ่งโดยอำนาจสมาธิเพ่งโดยอำนาจของฌาน เพ่งเป็นดินทั้งหมด ตัวของเราไม่ต้อง พิจารณาทั้งเรื่องน้ำ เรื่องลมเรื่องไฟไม่ต้องพิจารณา จนกระทั่งเห็นตัวของเรานี้ เป็นดินทั้งก้อน หรือเป็น ละลายเป็นดินไปเลย เพ่งเอาเดียว จิตแน่วแน่ลงไปแล้วมันไงปรากฏเองหรอก มันเป็นภาพปรากฏเอง ลงทั้งสภาพเป็นดินทั้งหมด นั่นเรียกว่าหมดเรื่องหมดเรื่องพิจารณา พิจารณาด้วยฌานด้วยสมาธิ เพ่งน้ำก็เช่นเดียวกัน ไม่พิจารณาเรื่องอื่น ดินและลมไฟไม่ต้องพิจารณา พิจารณาเพ่งเอาแต่น้ำให้เห็นเป็นน้ำทั้งหมดตัวของเราจะ เป็นละลายเป็นน้ำหมด มันจะเกิดอย่างนี้ปรากฏขึ้นในนั้น เพ่งลมขานี่ ในตัวของเราเนี่ยนะไม่ต้อง เพ่งแต่ลมอย่างเดียว จนเห็นปรากฏ กายของเรานี่ เบาหมด จนกระทั่งไม่มีตัว มีแต่อชตกาศเปล่าว่างหมด พิจารณาไฟครับนี่ ไม่ต้องพิจารณาอื่นเดี๋ยวก็อันเดียวนะ แต่เห็นเป็นไฟ ลุกพองขึ้นหมด เบื้องต้นถ้าหากว่าไม่ถึงกับพองขึ้น มันจะร้อนในกายไม่เห็นเป็นกายอยู่ ทีนี้ถ้ามันเพ่งพิจารณาเพียงพอแล้วจะเป็นไฟพองขึ้นหมด ทั้งตัว ไม่มีตนมีตัว ลุกโพลงขึ้นนั้นเป็นไฟหมด การพิจารณาอย่างนี้ เรียกว่าพิจารณา ธาตุสี่แยกออกเป็นส่วนๆไป แต่กายก็เป็นกายตามเดิมมันแหละ ไม่ใช่แปรปรวนไปตามพิจารณาหรอก การพิจารณาเป็นส่วนของใจ เห็นชัดภายในของตัวเอง คนอื่นจะไม่ หรือหากบางทีวาสนาบารมีของคนคนนั้น เคยสร้างสมอบรมมาแต่ก่อน อาจจะปรากฏให้คนอื่นเห็นด้วยก็ได้ เป็นดินน้ำลมไฟลมไปตามสภาพที่อธิบายมานั่นน่ะ แต่ไม่ใช่เป็นทั่วไปเป็นแต่ละบุคคล เรื่องเหล่านี้ มันเป็นเรื่องของสมาธิเรื่องของฌาน เป็นเรื่องการเล่น พระโยคาจรเจ้าแต่ก่อน ท่านเล่นสนุกสนานของท่าน เล่นไม่ให้มีคน ไม่ให้เป็นตนเป็นตัวไม่สัตว์บุคคลเราเขา ให้มีแต่ธาตุเท่านั้นแหละเป็นเครื่องอยู่ เรียกว่าวิหารธรรมของท่าน มาเป็นเครื่องสนุกเครื่องอยู่ของท่านเหมือนกัน เพราะจิตคนเรา ถ้าหากว่าไม่ พิจารณาอย่างนั้น มันจะคิดจะนึกจะสงสัย ไปภายนอก ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันจะไปตามสมมติบัญญัติ เห็นว่าคนว่าตนว่าตัวเห็นว่าเราว่าเขาเห็นว่าหญิงว่าชายว่าหนุ่มว่าแก่ เห็นสัตว์ทั้งหลายพวกทั้งหมดจะเป็นเช่นเดียวกัน ถ้ายังมาพิจารณาให้มันเล่นอยู่กับอันนั้น พิจารณา อยู่ด้วยอาการเห็นธาตุ มันจะจากคน ยังเหลือแต่บัญญัติ คือสมมติอันที่เรียกว่าคนนั่น ตัวตนแล้วเขานั่นเรียกว่าหญิงว่าชายเรียกว่าหนุ่มว่าแก่ อันนั้นเรียกว่าสมมติ ท่านเห็นเป็นสภาวะหรือเห็นเป็นธาตุอย่างอธิบายมานี้เรียกว่าบัญญัติ คือบัญญัตินี่ ทับสมมติไปอีกทีหนึ่ง ไม่ถ้าไม่บัญญัติขึ้นก็ไม่ทราบว่าจะพูดยังไง เห็นเป็นก้อนดินนั่น มันสมมติว่าดินนั่นน่ะ ไอ้อันที่บัญญัติว่าดินนั่น ยังพูดถูกถ้าไม่บัญญัติก็พูดไม่ถูก ถ้าไม่บัญญัติว่าดินไม่ทราบว่าจะพูดอะไร แต่ดินนั่นน่ะ กลับมากลายมาเป็นมนุษย์ อย่างอธิบายให้ฟังแล้ว เป็นสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขาเป็นหญิงเป็นชายเป็นหนุ่มไม่แก่ แท้ที่จริงอ่ะ ก็ดินนั่นแหละมาเป็น มากลายเป็นอะไรจังค่อยสมมติขึ้น คนเราจิตสมมติบัญญัติ ติดสมมติ ยังได้ถืออยู่ไปแล้วไม่รอดสักที อย่างเราถือตัวถือตนนี่แหละ ถือคนนั่นนี่แหละถือว่าตัวของเรา เจ็บก็ถือว่าตัวของเราป่วยก็ถือว่าตัวของเรา ไม่ดีสบายก็ตัวของเรา ถ้าพิจารณาไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวของเรา มันเป็นอยู่ตามสภาพของมัน เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดานั่นก็พูดไปแล้ว ธรรมดานั้นเป็นธรรมนั่นแหละเป็นบัญญัติ มันนั่นก็เป็นธรรมมันนะ อาศัย บัญญัตินี่แหละพูดจะค่อยถูก มีธรรมะที่พระองค์เทศนาอย่างนั้น เล่นอย่างนั้นพิจารณาอย่างนั้น ให้มันชำนิชำนาญเราจะเข้าถึงฌานเข้าถึงสมาธิ ต้องเข้าให้ถึงที่ มันจนเป็นสภาพของมัน ออกมาแล้วไม่เป็นอย่างนั้น มันยังถือสมมติบัญญัติอยู่ก็ช่างมัน แต่ก็ให้รู้เรื่อง ว่าความเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน ใครจะว่าไงมันก็ไม่ ผิดแจกแตกจากดินน้ำไฟลม ใครจะว่าอะไรก็ว่าไปเถอะ ว่ามนุษย์สัตว์เดรัจฉานเนื้อเปรตอสุรกายไอ้ว่าสัตว์เดรัจฉานเนื้อ มนุษย์อะไรก็ตามไปเถอะ แท้ที่จริงมันตัวนั้นเป็นตัวธาตุดิน ให้เห็นอย่างนั้นอยู่เสมอ ตัวนั้นเป็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ สิ่งทั้งสี่อย่างนี้ประกอบมาขึ้น เป็นตัวตนขึ้นมายังเคลื่อนไหวไปมาได้ ถ้าธาตุทั้งสี่วิกลวิการอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ก็ เคลื่อนไหวอาการเคลื่อนไหวก็ไม่มี เมื่อตกลงก็ต้อง เปื่อยเน่าเฟะเป็นธรรมดา ไปตามเรื่องของมัน เราจึงควร หัดให้มันนี่ชำนาญ ทุกคน เราต้องการพ้นจากสมมติบัญญัติเราต้องการพิจารณาถึงสภาวะ ให้เห็นชัดอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา จึงจะไม่ลุ่มหลงมัวเมา ในสิ่งต่างๆ ถ้าหากเรา มัวเมาในสิ่งต่างๆก็เรียกว่า มัวก็เมาเอง มัวเมาก็หลงเอง ไม่จริงนะ หลงสมมติคน สมมติตนสมมติตัว หลงว่าหญิงว่าชายหลงว่าคนหนุ่มว่าแก่ หลงว่าสัตว์บุคคลเราเขาต่างๆสารพัดทุกอย่าง มันนักไปหมด ต้องพิจารณาให้มันชัดว่าจริงไหม ว่าคนว่าตนว่าตัวว่าเราว่าเขาว่าหญิงว่าชายจริงไหม แท้ที่จริงมันจะพามันเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาดับไป ลงหัดลงอันเดียวกันนั้นเกิดดับเท่านั้นแหละ ถ้ายังย่อรวบรวมลงว่าพิจารณาความเกิดดับขยะวยาธรรมาสังขารา สังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว มันต้องมีความเกิดและความดับ ตรงสภาพอย่างนั้นเป็นจริงอย่างนั้น อันที่เรามาหลงมุมมาหลงต่างหากมาเมาต่างหากความจริงมันเป็นอย่างนั้น นี่อธิบาย มาถึงเรื่องธาตุสี่ เพียงแค่นี้แหละหากว่าพิจารณาต่อไป ก็แล้วแต่ใครจะเป็นเถอะ จะเป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่เพียงก็แล้วแต่เถอะอันนี้พิจารณาเพียงย่นย่อเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว ก้อนธาตุอันนี้นั่งทับลงไป ธาตุหรอกไม่ใช่คน เป็นก้อนธาตุอันหนึ่งต่างหาก มามั่งทับอยู่นี่ก็ไม่ใช่ อะไรนั่งทับธาตุนั่นแหละ มันเจ็บมันปวด อย่าไปดูความเจ็บความปวดไปดูธาตุอันนั้น เป็นดิน ก้อนดินก้อนหนึ่ง เหมือนกับหุ่น ที่เขาปั้นหุ่นไว้ หรือเขาปั้นตุ๊กตาไว้ ใจอย่าให้มันอย่าเอาเข้าไปไว้ในนั้น ใจเขาออกจากนั้นเสีย ความยึดความถือไม่มี นั่นในร่างกาย บางทีอัน ความเจ็บความปวดและความเมื่อยหรือโรคภัยต่างๆอาจสามารถจะหายไปได้ ถ้าจิตแน่วแน่เต็มที่ หรือหากไม่หายก็อาจจะหายชั่วคราวในขณะที่เรานั่งอยู่นั้น ถ้าคิดแก่กล้าเต็มที่แล้วสามารถหายได้ แต่ไม่ใช่ป้องกันความตาย ในผลที่สุดก็จะต้องตายเหมือนกันนั่นแหละ เหมือนกันหมดทั้งโลก แม้แต่เราก็ ทอดทิ้งสังขารร่างกายคือนิพพาน พระองค์ไม่ใช่พระองค์พระองค์จะมาพิจารณาธาตุ พิจารณาธาตุเหมือนกัน แต่เป็นเครื่องอยู่วิหารธรรมเท่านั้น มันจะพ้นจากความตายไม่พ้นไปได้ คนเราอยากจะให้มีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ อยากจะพิจารณาไม่ให้มันตาย คนในโลกนี้ถ้าไม่ตายเสีย นั่นก็ไม่มีที่อยู่อะที อย่างน้อยก็ลองคิดดูว่าคน100 ปีถึงตายอะทีโอ้โหแม่ไม่ทราบว่าอยู่ไหนกัน จงพิจารณา ถึงธาตุ ถ้าเห็นเป็นธาตุชักสักว่าธาตุเท่านั้นเป็นเครื่องอยู่อย่างธรรม เมื่ออยู่นิ่งแน่วแล้วคราวนี้ เรามาพิจารณาทีหลัง ในการเมื่อเห็นเป็นธาตุเราพิจารณาทีหลังพิจารณาตัวใจนั้นอีกทีหนึ่ง จะเอาใจออกจากธาตุแล้วพิจารณาใจ ใจที่มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่ง มันเรียกว่าใจ สัญญาอารมณ์เรียกว่าใจความไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่ง ความเฉยๆไอ้อันนั้นเรียกว่าจิต ความไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่งเรียกว่าใจ ใจอันเดียวกันกับจิตจิตอันใดใจอันนั้นอันเดียวกันนั่นแหละ เรามาแยกออกคำว่าจิตและใจมันต่างกันยังไง เรามาแยกอาการของจิตของใจ คือผู้ปรุงผู้แต่งผู้คิดผู้นึก สัญญาส่งสายไปต่างๆเรื่องของมด เป็นเรื่องกิเลส กิเลสมันนำเอาอารมณ์ปวงหมด เข้ามาคุมใจ ใจยิ่งเศร้าหมอง ใจไม่พอ ท่านเรียกว่าอาคันตุกะกิเลสคือมันจรมา ใจนี่ ถ้าหากว่ากิเลสไม่นำมาก็ผ่องใสเสมอ จิตตังภัสรัง จิตเป็นของผ่องใสคันทุกเกนิกิเลส กิเลสไอ เป็นเครื่องเศร้าหมอง เป็นอคันตุกะกิเลสคือใจเป็นอามัยนั่นเอง ถ้าหากจิต ในถ้าหากใจไม่ผ่องใสเสียแล้ว ใครไปทำความบริสุทธิ์ให้จิตให้ใจได้ ไม่มีใครทำความผ่องใสให้ได้หรอก เหมือนกันกับ เหล็ก หรือดินเผา คัดอะไรคัดเถิด มันไม่มีเงาหรอก ถ้าทองธรรมชาติหรือทองคำ หรือเพชรนิลจินเดียที่มันใสสะอาด อยู่แล้วแต่เดิมนั้น มันเศร้าหมองด้วยอาการต่างๆเนี่ยเป็นดินน้ำด้วยดินด้วย แต่ไข่อะไรต่างๆนั้น คัดมันก็ผ่องใสทีกัน ของถ้ามันผ่องใสไปเลยมันต้องผ่องใสแน่นอน กิเลสใจไม่ก็เหมือนกันเนี่ย ของผ่องใส แต่ว่ามัน สิ่งที่ มันหุ้มห่อคือกิเลสต่างหาก ท่านชำระกิเลสให้ออกไป มันเหลือที่ใจก็ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ทันที เห็นไหมเราจึงตั้งใจพยายามผ่อง พัดใจนั่นแหละให้ผ่องใสทุกวันนี้ โดยการรักษาศีลโดยการทำสมาธิโดยการภาวนาโดยการพิจารณาอะไรต่างๆชำระใจให้ผ่องใสสะอาดนั่นเอง ครั้งเมื่อชำระหมดแล้วไม่มีมลทิน ผ่องใสสะอาดเต็มที่แล้วก็พอใจอิ่มใจกับความบริสุทธิ์ของเรา อ้าวทำสมาธิภาวนาต่อไป
การหัดภาวนา ที่เรียกว่ากรรมฐาน อย่าไปเข้าใจอะไรกันมากมาย ให้เข้าใจเพียงว่าเราหัดทำความสงบอบรมใจของเราเป็นสมาธิคือจิตแน่วแน่อันเดียว นี่เป็นความต้องการ ความประสงค์ในการภาวนากรรมฐาน ใจไม่เคยพักผ่อนคือยังไม่เคยรวมเป็นสมาธิ นิ่งแน่วอยู่ในอารมณ์อันเดียว มันมีแต่ฟุ้งซ่าน ส่งสายอยู่ตลอดกาลเวลาแม้แต่นอนหลับมันก็ยังมีการส่ง ไปอยู่คนเดียว ใจมันไม่หลับ มันยังส่งไปอยู่ คิดไปอยู่แล้วมันก็เกิดกลายเป็นความฝันไป ดังนั้นในการหัดภาวนาก็หมายความในการพักใจ ให้ใจพักผ่อน ให้สงบ การพักของกายคือการนอน การพักของใจคือการทำความสงบ ใจมันจับได้ยาก ทั้งที่เหนื่อยอยู่แหละแต่มันก็ไม่ยอม เหนื่อยใจคิดนึกจนเหนื่อยจนเพลีย แต่มันก็ไม่ยอมพัก เพราะเราไม่ได้หัดให้มันพักเราไม่เคยหัดให้มันพัก ในการหัดภาวนาคือการหัดพักใจ ใจเป็นของมีตัว เหตุนั้นเราจะต้องหัดให้มันไปอยู่ ในจุดเดียว เอาพูดเรื่องใจไปก่อน ใจคือของกลาง ของที่ไม่มีอะไรเลยใจ การที่จะคิดดีคิดชั่วไม่ใช่เรื่องใจ คิดหยาบคิดละเอียดตรงมาตรงนี้คือ จิตอาการของใจเรียกว่าจิตมีตั้งหลักสูตรขึ้นมาใหม่เพื่อให้เข้าใจในคำหมาย อธิบายเข้าใจ ใจเป็นของกลางของกลางมันมีอะไรล่ะเรียกว่าใจ ในขณะใดที่ใจเราเฉยๆนั่นมันเข้าถึงใจแล้ว อย่างน้อยที่เราสุดเรามาหัดนี้ก็ได้ เรากั้นใจลองหายใจสักพักหนึ่ง ในขณะครู่เดียวขณะเดียวนะ แล้วเราจะไม่คิดนึกส่งหน้าหลัง แม้แต่โกรธเกลียดใครก็ไม่มีรักชอบใครก็มี นิ่งเฉย ในขณะนี้มีอะไรบ้าง คือมีความรู้สึกว่าเฉย นั่นคือตัวใจ นี่เวลาหายใจระบายลมหายใจมันก็พุ่งออกไป เขาจึงสมมติว่าลมหายใจ คือมันใจมันวิ่งออกไปตามนั่นเอง เราเรียกสมมติลมหายใจ นั่นแหละใจตัวนั้นแหละเราจะหัดมาเข้าเป็นอย่างนั้น ถามตัวเองลองดูรู้ว่าในเวลาที่กั้นลมหายใจมันสบายไหม ไม่มีอะไร มันก็สบาย ความโกรธความเกลียดในเวลาที่มันทำให้เราเดือดร้อนกลุ้มใจ ในขณะนั้นหายไปหมด แต่อยู่ในชั่วหนึ่งครู่หนึ่งขณะเดียวเท่านั้น ทำยังไงนะนี่เราจะทำจนให้มันอยู่ ต้องมีวิธีฝึกอบรม ดังอธิบายแล้วใจเป็นของมันมีตัว เหมือนกับลม ที่ท่านเรียกว่าอารมณ์ของใจนั่นก็ไม่ผิดกับอารมณ์ธรรมดา อารมณ์ธรรมดา มันต้องถูกสัมผัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งเขาปรากฏเช่นใบไม้หรือ เขามันอ่อนเช่นตัวของเรานี้ก็ตามเถอะ ลมมันต้องมากระทบเราจึงรู้จักว่ามีลม ใจก็ให้มันไม่มีตนมีตัวก็ให้มันกระทบอย่างเดียวลมกระทบวัตถุสิ่งของมันนะ แต่ว่าใจเป็นของมันมีตัว เราจะต้องให้กระทบกับสิ่งที่มีตัวและของไม่มีตัวก็ตาม เช่นสิ่งที่มีตนมีตัวมีรูปเช่นเราไปให้กระทบที่ปลายจมูก คือลมหายใจเข้าออก ถ้ามีความรู้สึกตรงนั้นน่ะเฉพาะลมหายใจเข้าออก หรือที่จะนั่นก็ให้ นึกพุทโธมันมีตนมีตัว มันอยู่ตรงไหนก็ช่างเราเที่มันอยู่ยังก็ตามพุทโธโธให้นึก หรือพุทโธกระทบตัวแห่งเดียว สติไปควบคุมให้อยู่แน่วในอารมณ์มันเดียวให้จิตอยู่แน่วในอารมณ์เดียวจริงๆกัน นี่วิธีหัดอบรมฝึกฝนใจ ให้มันพักผ่อน เมื่อเราหัดอย่างนี้ สติควบคุมมั่นคงแน่วแน่เร็ว มันจะรวมโวบเข้าไปโดยที่เราไม่ตั้งใจ ตรงนั้นเราหัดไม่ได้เราทำไม่ได้ เราทำได้เพียงแค่นี้ คือสติคุมไม่มันรู้สึกอยู่แห่งเดียว ที่ปลายจมูกก็ตามมันปรากฏถึงปลายจมูกเรียกผิดเราหัดได้เพียงแค่นี้อบรมได้เพียงแค่นี้ เมื่อมีพลังเพียงพอแล้วมันจะหายวูบลงไป ที่เรียกว่าจิตเข้าภวังค์และจิตรวม ไปมีความรู้สึกหนึ่งของมันอยู่ต่างหาก ตรงนั้นแหละเราจะเข้าถึงใจ เมื่อเข้าถึงตรงนั้นแล้วจะไปครู่หนึ่งขณะเดียวก็ตามเถอะโอ้โหอันตรงนั้นเนี่ยมันจะชอบอกใจใหญ่หลวงทีเดียว ที่หลังจะทำเอง ชอบใจแล้วทำเอง ไม่ต้องขี้เกียจไม่มีใครบังคับ ถึงยังไงตรงนั้นเลยไม่ลืมหรอก ชอบใจ เราจะได้ความสุข จากการอบรมภาวนาอย่างแท้จริงสุขอันนั้นหาไหนเปรียบไม่ได้ สุขด้วยวัตถุหรืออามิส ที่เราอาศัยนิดเดียว อันนี้เป็นของมหาศาล บางคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการหัดอย่างนี้จะเสียการเสียงานเปล่าไม่ได้เสีย การงานยิ่งดีขึ้น ขณะที่เราฝึกเราไม่ใช่เราทำงาน อย่างเราอยู่เงียบเราไม่ทำงานอะไร งานก็เป็นงานการก็เป็นการก็ทิ้งทั้งหมดเรื่องนั้นไป พอเรามาอบรมอย่างนี้เข้าขณะจิตเดียวพับเดียวเท่านั้นแหละอึดใจเดียวนั้น สามารถจะ มีความสุขนั้นคล้ายๆว่าตั้งเป็นปีๆมีความรู้นั้นคล้ายๆกับของยืดยาวเขียนแทบจะไม่หมด เพราะอะไรล่ะขณะจิตเป็นของเร็วที่สุด พับเดียวนั้น การอบรมฝึกฝนขณะจิตเดียวเท่านั้นไม่ได้เสียการงานอะไร เพราะฉะนั้นการอบรมภาวนา จงให้เข้าใจว่าเพียงเพื่อพักผ่อนใจ ไม่ใช่อะไรทั้งหมด จะเกิดฤทธิ์เกิดเดชเกิดปาฏิหาริย์ความรู้โน่นนี่อย่าไปพึ่งคิดมันเลยของพวกนั้นไม่ใช่ของต้องการหรอก ถ้าอันนี้ไม่มีแล้วอันนั้นก็ไม่เกิดเหมือนกัน ถ้านี้มีแล้วอันนั้นจะเกิดมันก็เกิดไม่เกิดก็เป็นเรื่องของเรื่อง คนเราไม่ใช่จะเป็นอย่างนั้นหมดทุกคนบางคนก็มี ความรู้แปลกต่างๆบางคนก็ไม่มี แต่การภาวนาอบรมกรรมฐานคือความหมายต้องการอันเดียวเท่านี้ เพราะฉะนั้นยังพากัน ทำเอาเลยลงปัจจุบันเลย จิตใจให้แน่วแน่ลงเฉพาะปัจจุบันเลย